Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ ชาวราศีเมถุน วันนี้นะคะจะมาดูดวงความรักเดือนมีนาคมอาจจะมาช้าหน่อยนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรอคอยและการติดตามนะคะ มาเริ่มต้นกันที่พลังงานหลักพลังงานรวมของชาวราศีเมถุนกันก่อนเลยว่า ประจำในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คนโสดคนมีคู่คนที่มีความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ พลังงานหลักมา 10 เหรียญ The Lover Strength สี่ไม้เท้านะคะ มีไพ่พลังงานของชาวราศีเมถุนขึ้นมาด้วยนะ นั่นบ่งบอกว่าในช่วงนี้นะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีหลายเรื่องให้เราต้องได้จัดการ แต่ถือว่าคุณสามารถรับมือได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามา การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น รวมไปถึงใครก็ตามที่เคยมีอคติกับเรานะคะ หรือมีความเข้าใจผิดกันเนี่ย ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน ได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆ ได้เป็นหุ้นส่วนบริวารนะคะ หรือได้ทำอะไรในสิ่งที่เราไม่คิดมาก่อนว่าเราจะได้โอกาสนั้น แต่ก็มีความยากนะ ความท้าทายที่คุณต้องได้รับมือค่อนข้างที่จะเยอะ ยังไงก็ต้องเอาใจช่วยนะคะ แล้วบวกกับในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ย ชาวราศีเมถุน คุณค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิตด้วยนิดนึงนะคะ เริ่มมองตัวเองเป็นหลักมากขึ้นและเอาที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ อันไหนที่คุณคิดว่ามันจะเป็นความทุกข์ต่อตัวเราเองเนี่ย เราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ เรามาดูสำหรับคนโสดกันบ้างดีกว่า ชาวราศีเมถุนนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดช่วงนี้นิ่งนิดนึงนะคะ สี่ดาบ The Chariot นะคะ ช่วงนี้เรายังสนใจแต่ในเรื่องของการงานเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับใครนะคะ หลายๆท่านเนี่ย มีในเรื่องของการเดินทาง มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง พอเปลี่ยนแปลงทำสิ่งใหม่ๆ ทำงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ที่มันเจอเนี่ย ก็ทำให้คุณเองไม่มีเวลาในการที่จะ ทำอย่างอื่นเนาะ แล้วก็มีในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย สี่ไม้เท้าเนี่ย มันบ่งบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคาดหวัง จนบางทีเราเองก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับความรัก ตอนนี้ในสิ่งที่เราเป็นก็คือความโสดเนี่ย คุณก็รู้สึกว่ามันก็ลงตัวดีอยู่แล้ว ก็มีบ้างความเหงา แต่ก็มีความสุขเลยไม่ได้ขวนขวายหาใครนะคะ ณ เวลานี้เนี่ย 9 เหรียญ เป็นความรู้สึกที่อยู่ได้แบบไม่ต้องมีใครมายุ่งวุ่นวายอะไรกับคุณในช่วงนี้ ไม่สนใจใครนะคะ อยู่แต่กับงาน อยู่แต่กับเงิน มีงานให้ทำ มีเงินที่ยังจะต้องใช้ มีหนี้ยังต้องจัดการ แล้วก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดกับใคร ถามว่าเปิดใจไหมก็มีเปิดใจนะคะยังอยากพูดคุยเรียนรู้แต่ก็คือเป็นการพูดคุยเฉยๆยังไม่อยากชัดเจนอะไรกับใครทั้งนั้นเนาะชาวราศีเมถุน นะคะจะมีคนเข้ามานะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความพร้อมแตกต่างกันกับเรามากๆเลยความพร้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินมีความเป็นระเบียบแบบแผนทุกอย่างสามารถที่จะเข้ามาควบคุมเราได้นะคะถ้าหากชาวราศีเมถุนที่เป็นเพศชายผู้ชายเนี่ยเราก็จะได้นารีอุปถัมภ์ผู้หญิงที่จะมาเป็นช้างเท้าหน้าแต่หากคุณเป็นผู้หญิงนะคะอาจจะต้องเป็นตัวคุณเองเนาะที่จะต้องเป็นช้างเท้าหน้าเป็นคนในการเป็นผู้นำหลายๆอย่างในความรักนะคะเราอาจจะเจอกับคนรักคนที่เข้ามาเนี่ยมีความดื้อมีความเป็นเสือนิดนึงนะคะยังไงก็คงจะต้องระวังด้วยเนาะเพราะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนเจ้าชู้เข้ามาจีบนะ คนเจ้าชู้คนที่เขาเองเนี่ยอาจจะยังมีตัวเลือกอื่นๆด้วยนะคะหรือคนนี้อาจจะอยู่ในชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะคะชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไกลนะคะหนุ่มๆในเครื่องแบบนะสาวๆในเครื่องแบบเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะคะที่จะเข้ามาจีบคนโสดในช่วงนี้แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะบางทีเขาอาจจะยังมีใครบางคนอยู่ในใจเขายังไม่กล้าเด็ดขาดมากพอกับการที่จะเลือกคุณนะคะก็คงจะต้องดูดีๆนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคนโสดประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมันยังนิ่งอยู่นะมันยังไม่ได้ได้ดั่งใจเราเท่าที่ควรนะคะก็อาจจะยังเป็นจุดที่คุณเอง เวลาจะรักใครชอบใครคุณก็มองด้วยสายตาของคนเหงาที่บางทีเราก็ยังมองไม่เห็นแสงสว่างว่าเราจะไปต่อดีไหมนะหรือเราจะเปิดใจให้กับใครดีหรือเปล่าช่วงนี้คงยังโสดนะคะหลายๆท่านก็ยังวุ่นวายกับรักครั้งเก่าเนาะก็คงจะต้องระมัดระวังหัวใจมากขึ้นนะคะคนโสดเรามาต่อคนที่คนมีคู่กันบ้างดีกว่าว่าคนมีคู่เป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีคู่นะคะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนคนมีคู่นะคะสี่ไม้เท้า คนมีคู่2ถ้วยช่วงนี้รักค่อนข้างที่จะดีนะคะหากมีปัญหากันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันรักมีความมั่นคงมากๆเลยมีเวลาให้กันด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยู่ไกลกันก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้วางแผนเดินทางมาเจอกันนะคะมาใช้เวลาดีๆร่วมกันมีเกณฑ์ที่เราจะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้นด้วยนะคะชาวราศีเมถุนนี่10ถ้วยนะคะเป็นช่วงเวลาที่จะมีความสุขมีความสบายใจมีความอิ่มเอมกับความรักนะคะคนรอบข้างคนรักสนับสนุนครอบครัวอะไรต่างๆเกิดความลงเอยกันมากขึ้น นะคะ ส่วนใครเนี่ยที่ยังอยู่ในช่วงเวลาของการศึกษาดูใจกันนะคะ ในระดับหนึ่งแล้วมีสถานะที่ชัดเจนแล้ว ก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการวางแผนนะ การเก็บเงิน การสร้างความมั่นคง การแต่งงานนะคะ หรือว่าวางแผนการมีครอบครัว การมีลูกมีบุตรมีบริวารเกิดขึ้น ประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะ ของชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนนะ มันอาจจะมีความนิ่งบ้างนิดหน่อยนะ The Hermit เนี่ย บางทีทำงานก็มีการลืมๆกันไปบ้างนะคะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันบ้าง แต่รักของเรายังคงมีความมั่นคงนะ หากมีปัญหาทะเลาะกันเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจ แล้วก็มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเสียสละเพื่อกันและกันมากขึ้น เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดำเนินต่อไป หลายๆท่านนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเจอกับความรักที่บางทีเราก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเขา เขาไม่ได้มั่นใจในตัวเรานะคะ เจอกับปัญหาเรื่องมือที่3หรือว่าคนกลางเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ เหนื่อยมาเยอะ และมาในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ย คุณเริ่มมีจุดยืนมากขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น นั่นเท่ากับว่าทำให้คุณเองเนี่ยกล้าที่จะพูดความในใจทุกๆอย่างในสิ่งที่คุณรู้สึก แล้วก็พร้อมที่จะเหมือนกับมีเหตุมีผลกับคนรักที่ชัดเจนมากขึ้น เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันไปในทิศทางที่ยังดีอยู่นะคะ รักของเรายังถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะประคับประคองเอาไว้ได้นะคะ บางทีเนี่ยก็เริ่มที่จะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ เริ่มให้ความสำคัญกันมาเป็นที่หนึ่งและเริ่มจัดลำดับความสำคัญ เพราะที่ผ่านมาอาจจะละเลยนะคะ หลายๆท่านคุยกับคนที่อยู่ในชาวราศีกันลัคนาราศีกัน หรือคนที่เขาทำงานหนักๆ คนที่เขามีความอินดี้เป็นตัวของตัวเองสูงไม่ค่อยที่จะได้สนใจใคร ไม่ค่อยได้สนใจคุณสักเท่าไหร่ พอมาในวันนี้เนี่ยเราจะมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ มีบ้างนิดหน่อยนะ สองดาบเนี่ยเราอาจจะมีการทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันนะคะ ด้วยปัญหาการผิดนัดเล็กๆน้อยๆ หรือบางทีนัดแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีเลทบ้างนะ มีเลทบ้าง มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเข้ามาแบบกระทันหัน ทำให้ต้องยกเลิกนัด ทำให้ต้องผิดนัด ก็จะมีนิดหน่อยนะคะ สำหรับการทะเลาะกันความไม่เข้าใจกัน แต่เชื่อได้ว่าในช่วงเดือนนะคะ มีนาคมนี้เนี่ย รักของคุณยังเป็นเดอะซันนะคะ ยังเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ยังเป็นช่วงเวลาที่จะมีกันและกัน หันไปทางไหนก็ยังจะมีเขานะคะ แล้วก็หันไปทางไหนก็ยังจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรัก มีเวลาให้กันพูดคุยกันดีมากขึ้นนะคะ มีความสุขกันมากขึ้น ใครที่รอคอยการแต่งงานนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ การแต่งงานการมีลูกมีบุตรมีบริวารเนี่ย มีโอกาสสมหวังมากๆนะคะ ชาวราศีเมถุนประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้ นะคะ เรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงบ้าง ชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนสำหรับรักที่ไม่ชัดเจน มีอัศวินไม้เท้ามานะคะ มี The Empress ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหลายๆท่านนะคะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนทุกอย่างจะโอเคเหมือนทุกอย่างจะมีความสุขแต่มันก็มีความฝืนใจอะไรในบางส่วนเกิดขึ้นเนาะความไม่เข้าใจกันหรือว่าความอดทนในการรอหลายๆท่านกำลังคบกับคนที่เขายังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เคลียร์มาตั้งแต่ต้นนะคะมันมีความคาราคาซังเกิดขึ้นและความสัมพันธ์นี้เนี่ยเราอาจจะยังต้องรอไปก่อนนะเพราะว่าคนรักของคุณหรือตัวคุณเองเนี่ยยังมีปัญหาที่ยังต้องเคลียร์ยังมีปัญหายังต้องจัดการแต่ในส่วนของปัญหานั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงทีหรือยังไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้ในช่วงนี้นะคะมันยังเป็นในเรื่องของการที่เรายังต้องพยายามใช้เวลาค่ะมันเป็นการเดินไปข้างหน้าก็จริงมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็ต้องไปต่อแล้วคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนให้กับคุณมากพอนะคะมันยังมีสถานการณ์ที่ยังคลุมเครือเกิดขึ้นอยู่ก็ต้องดูดีๆนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนหลายๆท่านนะประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้อาจจะมีนิ่งเงียบนะคะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันเวลาพูดคุยกันก็ออกจะแนวในการแบบพูดคุยเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นการพูดคุยแบบปรึกษากันนะคะไม่ได้เป็นการพูดคุยที่เราพอจะรู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะชัดเจนกับเราแล้วมันมีความนิ่งเกิดขึ้นนะคะมีนาคมนี้ก็อาจจะมีช่วงต้นเดือนเนาะที่เขาหายไปสักพักยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่อย่างน้อยเนี่ยคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่นะหลายๆท่านคุยกับคนที่อยู่ในชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนที่เขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะแล้วก็อาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไกลคุยกับคนที่รักต่างวัยนะคะหรือว่าหน้าที่การงานความมั่นคงของเราสองคนที่มันมีแตกต่างกันเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยยังไม่ได้ถอยไปไหนจากรักในครั้งนี้มันยังมีเรื่องราวดีๆที่พอจะเป็นแสงสว่างให้เราสองคนนั้นยังไปต่อกันได้นะคะแต่ความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเท่าที่ควรนะ หลายๆท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะคะนะชาวธาตุไฟเนาะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเนี่ย The Emperor นะ ความรักของคุณเนี่ยมันยังมีความมั่นคงในสถานะที่ไม่ชัดเจนคือเราสองคนยังจะมีการพูดคุยกันแต่ก็จะมีความนิ่งๆมีความเงียบหายกันไปบ้างนะคะจนบางทีเนี่ยต้องระวังพวกเรื่องรักสามเศร้าความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องเป็นฝ่ายคุณนะคะชาวราศีเมถุนที่จะต้องแบกรับปัญหาหลายๆอย่างเอาไว้อย่างต่อเนื่องก็มีความเจ็บบ้างมีความเสียใจบ้างนะปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนเรา เป็นฝ่ายเดียวที่ยังจะต้องรับมือนะคะ ทั้ง 6 ไม้เท้าทั้ง 10 ดาบเนี่ย บางครั้งหลายๆท่านกำลังคิดที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ แต่บางครั้งเนี่ยในการหันหลังให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายขนาดนั้น เพราะใจบางทีเราก็รู้สึกไปแล้ว หรือคนที่คุณรักเนี่ยเขาก็มีปฏิกิริยาร่วมกันกับเรา บางทีเขาให้ความหวังคุณ มันก็ทำให้รักครั้งนี้มันอาจจะยังคาราคาซังอยู่นะคะ ช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะ ชาวราศีเมถุนสำหรับรักที่ไม่ชัดเจน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชม ในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมนะคะ ในการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ